สวัสดีครับผม คุณกำลังอยู่กับ บิ๊กรีวิวหนังนะครับ วันนี้จะมารีวิวหนังที่เรียกได้ว่าเป็นกระแสร้อนแรงในโลกโซเชียล แล้วก็แอบคิดเหมือนกันตอนที่ผมเห็นมีมภาพครั้งแรกว่า เฮ้ย หนังจะโดนแบนหรือเปล่าวะ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นหนังแอนิเมชันที่ดูเด็กน้อย ดูแบบว่า เฮ้ย ดูใสๆอะไรอย่างงี้นะฮะ ดูน่ารักมากเลยอะไรอย่างงี้นะฮะ แม้กระทั่งตัวปีศาจอสูรนี่ก็ยังดูน่ารักน่ารักนะ คล้ายๆพญานาคเป็นการ์ตูน แต่ว่า ผมเห็น quote นะฮะในอินเทอร์เน็ต ซึ่งคิดว่าหลายๆคนน่าจะเห็นพร้อมๆกับผมนะครับ คือมันมีแฟนเพจหนึ่ง อันนี้ก็ต้องให้เครดิตก็ด้วยนะครับ ก็ผมก็ขออนุญาตนำภาพมาแปะอยู่ข้างๆนะ ก็เขามี quote ประมาณว่า ราษฎรทั้งหลายพึงรู้เถิดว่าประเทศนี้เป็นของราษฎรไม่ใช่เป็นของกษัตริย์ตามที่เขาหลอกลวง ผมก็แบบว่าเฮ้ยมันมีประโยคอย่างนี้ในหนังแอนิเมชันได้เหรออะไรเงี้ยนะฮะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ เพราะว่าเราก็จะรู้กันว่านี่มันเป็น quote ของคณะราษฎรหรือเปล่าครับนะต้องย้อนไปนู่นเลยนะแถวๆนู่น2475อะไรนู่นก็ว่าไป แต่ว่า ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้พูด quote นี้ตรงๆนะฮะ แต่ว่ามันก็เป็นประเด็นที่ทำให้เราได้เห็นว่าแบบเฮ้ย ที่ตัวน้องผู้หญิงยกขึ้นมามันคือหนังสือประวัติศาสตร์ของเมืองนั้นของอาณาจักรนั้นอะไรเงี้ยนะฮะ ซึ่งเขาได้ realize แล้วว่ามันเป็นเรื่องโกหก สิ่งที่เขาเชื่อมาตลอดหลายปีตลอดตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ยันรุ่นปู่รุ่นย่ามาตั้งแต่บรรพบุรุษ แต่จริงๆแล้วสิ่งที่อยู่ในหนังสือที่ถูกบันทึกไว้อะมันไม่ใช่เรื่องจริงมันเป็นเรื่องโกหก เพื่อที่จะทำให้คนกลุ่มหนึ่งกลุ่มเล็กๆ หรือว่าคนแค่ตระกูลหนึ่งได้ประโยชน์ได้ผลประโยชน์อะไรเงี้ย <laughs> ตายแล้ว มีคนแบบว่า อาจจะแบบว่า <laughs> ร้อนเนื้อร้อนตัวได้เป็นแถวเลยทีเดียวนะฮะ ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นแค่การ์ตูนนะ เป็นแอนิเมชันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องจริงแต่อย่างใด ก็ต้องพูดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ เป็นแอนิเมชันของ Netflix นะครับผม ก็ชื่อว่า The Sea Beast นะครับผม แล้วก็ ตัวเรื่องนี้มันเล่าอะไรทำไมมันถึงเชื่อมโยงไปถึงสถาบันกษัตริย์ได้ ต้องบอกอย่างนี้ว่าอันเนี้ยมันเป็นเรื่องนะฮะที่พูดถึงการล่าอสูรในทะเลนะครับ หนังทั้งเรื่องจะพูดเรื่องตรงนี้นะฮะ แล้วทำให้ผมนึกถึงแบบพวก How to Train Your Dragon หนังมันน่ารักมากเลยนะฮะ แล้วหนังมันก็จะพูดถึงแบบว่าอารมณ์เหมือนกับอะไรอ่ะ เป็นการที่ พวกเรากัปตันหรือว่าเราที่เป็นกะลาสีเรือต้องออกเรือเพื่อไปล่าเหล่าปีศาจอย่างเงี้ยเพื่อที่จะมาถวายเขี้ยวถวายอีกเขาเนี่ยนะฮะให้กับทางสำนักพระราชวังอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ว่ากันไปเนาะอาจจะได้บุปปูมบำเหน็จบำนาญรางวัลเหมือนที่เราจะเห็นตามพวกแบบเทพนิยายต่างๆอะไรเงี้ยที่ประมาณว่าจะต้องไปล่าของแล้วมาถวายขึ้นสู่พระราชาพระราชินีอะไรเงี้ยเพื่อปูมบำเหน็จบำนาญรางวัลอะไรก็ว่าไปใช่ไหมแต่เผอิญว่าเรื่องเนี้ยมันแหวกมากกว่านั้นตรงที่ว่ามันจะเล่า part แรกของเรื่องเลยก็คือเปิดตัวด้วยผู้หญิงที่เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งนะเป็นเด็กผู้หญิงผิวสีผมหยิกเนี่ยที่เราเห็นนะฮะในรูปก็คือว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่แบบเหมือนเป็นเปรียบเสมือนยุคนี้ก็คงเป็นเด็ก Gen Alpha เด็ก Gen Z อะไรเงี้ยที่แบบไม่เหมือนคนอื่นนะครับแต่ว่ายุคนั้นก็คือต้องเป็นยุคพีเรียดนะ แล้วเขาก็จะคิดประมาณว่าแบบ เฮ้ยมันมีโลกกว้างรอเราอยู่มันยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่ยังไม่เคยรู้รอเราอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็นางพยายามจะออกเพื่อผจญภัยเพราะว่านางแบบอยู่ในโรงเลี้ยงเด็กกำพร้าอะไรเงี้ยก็ไม่มีอะไรจะเสียก็เลยแบบว่าพยายามจะไปที่เรือที่เขาเรียกว่าแบบเป็นเรือที่มีชื่อเสียงที่สุดในการล่าอสูรนะฮะก็เลยพยายามที่จะหาทางขึ้นเรือลำนั้นให้ได้เพื่อที่จะไปดูการล่าอสูรจริงๆนะฮะ ต้องบอกว่าอีก part หนึ่งเขาก็เล่าเท้าความมาถึงเรือลำนี้ซึ่งก็จะมีตัวพระเอกอยู่ด้วยที่เป็นกะลาสีเฮ้ยไม่ใช่เป็นเขาเรียกเป็นก็เป็นลูกเรือที่เป็นว่าที่กัปตันที่เก่งมากนะฮะ ก็อยู่ในนั้นพร้อมกับตัวกัปตันโครนะครับที่แบบว่าเรียกได้ว่าเก่งมากอะไรเงี้ยก็คือล่าอสูรได้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าตอนนี้เขากำลังง่วนอยู่กับการล่าอสูรตัวนึงที่เป็นเรียกได้ว่าอสูรที่ตัวใหญ่ที่สุดมีฤทธิ์เยอะที่สุดนะฮะถึงขั้นที่เรียกว่าตาสามารถแบบว่า ยิงพ่นไฟออกมาได้อะไรเงี้ยนะฮะคือมีข่าวลืออะไรกันอย่างนั้นเลยแล้วก็ ตัวกัปตันเองเนี่ยซึ่งก็เป็นเหมือนกับพ่อบุญธรรมของตัวพระเอกอะไรเงี้ยก็คือรู้สึกว่าเขาอยากจะเกษียณละรู้สึกว่าอยากจะปิดจ็อบเนี้ยเป็นการทิ้งทวนอะไรเงี้ยฉะนั้นเขาต้องแบบว่าทำทุกวิถีทางเพื่อล่าอสูรตัวนี้ให้ได้เพื่อเป็นการแก้แค้นกับเหมือนกับเรื่องชีวิตเก่าๆของเขาด้วยอะไรเงี้ยพวกบูมหลังของเขาอะไรเงี้ยนะครับ ก็หลังจากที่แบบว่าโดนเขาก็คิดว่าเหมือนโดนคุกคามจากสัตว์ทะเลมานานแล้วก็ตัวสัตว์อสูรเนี่ยมันก็เหมือนเป็นตำนานที่เลื่องลือกันในเมืองว่าแบบเหมือนกับเคยมาทำร้ายผู้คนในเมืองกำลังมีคนที่เป็นป้าแก่ๆทำสวนอยู่ดีๆแล้วอยู่ดีๆไอ้อสูรก็มาลากตัวลงทะเลอะไรเงี้ยฉะนั้นเราก็จะเห็นความร้ายกาจของมันมากซึ่งตัวเรื่องนี้ก็จะเห็นให้เห็นว่า ต่อให้ตัวอสูรจะน่ารักแต่ในความร้ายกาจมันก็ร้ายกาจมากเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ประเด็นคือใครเริ่มก่อนนะครับมนุษย์เริ่มก่อนหรือว่า สัตว์เริ่มก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยทำให้เราได้เห็นว่าเฮ้ยไอประวัติศาสตร์ที่ถูกเขียนหรือถูกบันทึกมาเนี่ยมันเป็นความจริงหรือเปล่าซึ่งพอเด็กคนนี้ได้เข้าไปอยู่บนเรือนะก็พอเดินทางไปเรื่อยๆแล้วเขาก็เริ่มรู้จักอสูรมากขึ้นในมุมที่แตกต่างจากคนอื่นเพราะว่าเขาดันพลัดตกน้ำนะครับแล้วพอเขาตกน้ำปั๊บเนี่ยอสูรไม่ฆ่าเขาเว้ยนะฮะแต่อสูรจะทำยังไงกับเขาต้องไปดูในเรื่องเองผมไม่สามารถ spoil ได้แต่ทำให้เขาสามารถแบบเปลี่ยนความคิดไปแล้วทำให้เขาเลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วความจริงมันคืออะไรกันแน่นะฮะ ก็อันนี้เป็นเรื่องคร่าวๆนะครับที่เหลือต้องไปดูเต็มเรื่องเลยนะฮะคือหนังเนี่ยสนุกมากนะครับผมบอกเลยว่าเป็นหนังแอนิเมชันที่เฮ้ยดูเพลิดเพลินมากๆเลยแล้วเป็นหนังที่ดูแล้วก็แบบเหมือนลุ้นระทึกอ่ะเรารู้สึกเฮ้ยมันจะยังไงต่อวะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วผมก็รู้สึกว่ามันมีความแบบ เหมือนกับเล่า ในความเป็นแบบ นึกถึงแบบอย่างที่ผมบอกคือ How to Train Your Dragon อะไรเงี้ยจากที่เราเห็นว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันเป็นปีศาจร้ายมากเลยแต่จริงๆแล้วเฮ้ยมันร้ายขนาดนั้นจริงเหรออะไรเงี้ยนะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราเองเราก็เป็นคนที่กลัวพวกฉลามขาวพวกอะไรเงี้ยนะเวลาเห็นสัตว์ทะเลตัวใหญ่ๆตัวเบ้งๆเงี้ยผมก็จะแอบแบบ เฮ้ยมันจะมาไม้ไหนว่ามันจะเป็นเหมือนเมกาโลดอนอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะฮะฉะนั้นตาสีเหลืองที่เหมือนเป็นตาสัตว์ใหญ่อะแล้วก็ตัวเบิ่มขนาดนี้นะฮะ ก็ แต่อีกใจหนึ่งหนังอย่างเงี้ยผมก็แอบคิดถึงความเป็นพิกซ่าเหมือนกันนะแต่นี่ไม่ใช่หนังพิกซ่านะทุกคนแต่ว่าเราก็จะนึกถึงแบบจากผู้กำกับอ่ะคือผู้กำกับเนี่ยเรื่องนี้เขาเคยทำเรื่องโมอาน่ามาก่อนหรือว่าเรื่องแบบไอ้ Big Hero 6อ่ะแล้วไอ้ตัวใหญ่ๆที่เป็นตัวสัตว์ประหลาดหรือตัว Big Hero อะไรเงี้ยคือมันก็จะดูแบบ ดูน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่เรื่องเนี้ยตัวสัตว์ประหลาดเขาก็ดูน่ารักเป็นอสูรที่ดูแบบสรุปว่าแกจะใจดีหรือใจร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องไปดูกันเองว่ามันยังไงนะครับแต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าก็เป็นแอนิเมชันที่แนะนำให้ไปดูกันส่วนที่ผมจั่วหัวว่ามันจะโดนแบนหรือเปล่านะฮะส่วนตัวผมรู้สึกว่าต่อให้มันฉายลงผมก็คิดว่ามันไม่ควรโดนแบนนะเพราะว่า มันอาจจะมีเรื่องประเด็นละเอียดอ่อนในเรื่องของความน่าเชื่อถือของสถาบันอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็เป็นการที่เหมือนกับพยายามจะบอกอยู่ไกลๆว่าในทุกศึกสงครามเนี่ยมันยังมีคนที่ได้ผลประโยชน์และคนที่เสียผลประโยชน์คนที่ได้ผลประโยชน์เขาก็พยายามตักตวงผ่านความเชื่อความศรัทธาของประชาชนที่อยู่ในอาณาจักรเขาโดยที่เป็นการปลูกฝังค่านิยมต่างๆนะครับเป็นการแบบหล่อหลอมให้เขาเชื่อแบบนั้นแบบนี้เพื่อที่จะทำส่งเสริมให้สถาบันมันคงอยู่อะไรเงี้ยสืบเนื่องไปอะไรเงี้ยนะฮะและอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากเลยคือ ถ้าเกิดว่า ทหารไม่สั่งทำอะไรพระราชากับพระราชินีก็ไม่มีอำนาจทำอะไรอ่ะผมชอบพอยนี้มากเหมือนกันคือมันจะมีนายทหารที่เป็นนายกองแบบระดับแม่ทัพอะไรเงี้ยนะฮะฉะนั้น อย่างที่ฝรั่งเศสก็มีการปฏิวัติได้หรือรัสเซียหรืออะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งหลายๆประเทศหรือบางประเทศที่ยังสถาบันยังอยู่ดี ตัวแปรสำคัญเลยคือทหารถ้าทหารไม่เอาด้วยนะฮะสถาบันก็อยู่ไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยแล้วสิ่งสำคัญที่จะต้องคิดมากกว่านั้นคือสุดท้ายอ่ะ ประเทศมันก็เป็นของประชาชนนั่นแหละนะครับเพราะว่าประเทศนี้มันคือแบบคือประเทศนี้มันหมายความว่าประเทศใดๆก็ตามนะที่เหมือนกับว่าจริงๆแล้วเนี่ย อำนาจทุกอย่างเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเป็นของสถาบันกษัตริย์ที่อาจจะดูมีอำนาจมากที่สุดอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเนี่ยความเห็นของประชาชนก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้ามอย่างเช่นในตอนท้ายของเรื่องอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องไปดูว่า solution ของเรื่องนี้จะเป็นยังไงแต่ทำให้เราได้เห็นว่าจริงๆแล้ว power of people เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเช่นกันนะครับแล้วตัวน้องคนผู้หญิงเนี่ยคนนี้ก็เป็นตัวเปิดแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเรียกได้ว่าใจกล้ามากเหมือนกับคนรุ่นใหม่อะไรเงี้ยที่รู้สึกว่าเฮ้ยควรจะต้องเปิดหน้าคุยกันตรงๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องไปดูกันนะครับ <laughs> ว่าในประเทศนี้ของเขาเนี่ยจะมีมาตราอะไรที่มาทำให้เด็กคนนี้ไม่สามารถพูดความจริงได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแอนิเมชันอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ดันมาตรงกับสภาพเหตุการณ์หรือว่าเรื่องจริงของบางประเทศแต่ว่า anyway เนี่ยนะครับหนังก็จะเป็นหนังเกี่ยวกับการล่าอสูรในทะเลนะครับฉะนั้นไม่มีประโยชน์ที่จะไปแบนเขานะครับผมแล้วก็ตอนนี้มันก็อยู่ใน Netflix ผมก็คิดว่าตัวคำพูดเนี่ยก็ไม่ได้เป็นการพูดเหมือนกันใน quote ที่เขาเอามาเป็นมีมนะจนกระทั่งมันเป็นมีมแต่ว่าในความหมายมันชวนให้หลายๆคนคิดตามได้เท่านั้นเองนะครับฉะนั้นผมคิดว่าสื่อทุกวันนี้มันเป็นการดูเพื่อการแบบ คิด layer หนึ่งก็สนุกได้แต่ถ้าคิดอีก layer หนึ่งเราก็จะได้เห็นถึงความจริงแล้วทำให้เราได้ตกตะกอนมากขึ้นได้คิดมากขึ้นว่าเฮ้ยสุดท้ายเนี่ยเราอยู่ในประเทศที่ประวัติศาสตร์ที่มันเป็นเรื่องจริงขนาดไหนนะนะฮะอันนี้ก็ไม่สามารถตอบได้คุณต้องไปหาคำตอบกันเองนะครับ เหมือนกับนางเอกที่ครั้งหนึ่งเขาเคยเชื่อในหนังสือตำราเล่มโตแล้วเขาก็อ่านเหมือนเป็นแฟนคลับมากอะไรเงี้ยแต่วันหนึ่งพอเขาตาสว่างเห็นความจริงความเชื่อเขาก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเพราะเขารู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอสูรแบบที่ตำรามันบอกกับอสูรที่เขารู้จักมันไม่เหมือนกัน ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือเราต้อง เข้าใจตำราก็จริงแต่ว่าเราต้องตามหาความจริงด้วยตัวเราเองนะครับและนี่ก็คือรีวิวของผมบิ๊กณภัทรนะฮะหวังว่าจะไม่โดนแบนเช่นกันนะจ๊ะโอเคฉะนั้นใครที่ชอบรีวิวอย่างนี้ก็อย่าลืมติดตามนะฮะเริ่มพูดลิ้นพันแล้วเนี่ยดูสิก็อย่าลืมติดตามบิ๊กณภัทรนะฮะในช่อง TikTok แล้วก็ณภัทร SL ในช่อง YouTube นะครับผมก็ไม่ได้เลิกลักขนาดนั้นนะก็คิดว่าคงไม่น่าเป็นอะไรนะครับเพราะว่านี่เรามารีวิวหนังไม่ได้พูดอย่างอื่นนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับใครที่สนใจก็อย่าลืมไปดูใน Netflix นะครับผมเชื่อว่ามันไม่โดนแบนนะฮะโอเคนะประมาณนี้แล้วกันครับส่วนใครที่ดูแล้วรู้สึกยังไงบ้างก็มาเม้นต์กันได้ครับส่วนตัวผมรู้สึกว่าสนุกไม่แพ้กับหนังพิกซ่าเลยนะเอาจริงนะฮะโดยเฉพาะในยุคหลังๆเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยค่ายอื่นเขาก็ทำไม่แพ้พิกซ่าแล้วนะอะไรอย่างนี้นะครับโอเคประมาณนี้ครับขอบคุณที่ติดตามครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ